สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พี.Pattaya นะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องของมะม่วงนะครับ มะม่วงในสวนบ้านพี.พัทยาเนาะ คลิปนี้ก็จะมีทั้ง นำเสนอและก็คำถามนะครับ นำเสนอก็คือมะม่วงกำลังเจริญเติบโตสวยงามเลยนะครับเนี่ยนะครับไอ้ที่ติดก็ ลูกงามมากๆนะครับไอ้ที่ร่วงก็มีเนาะ นี่ผมให้ดูที่ติดติดก่อนนะครับ นี่นะครับโอ้เยอะเลยนะครับคุณผู้ชม ถ้านับนี่ก็เป็นหลายสิบลูกเลยนะครับนี่มะม่วงที่ติดนะครับ เมื่อก่อนคุณภรรยาเขาก็เอากระดาษมาห่อนะครับ แต่นี่ห่อมันก็มีร่วงบ้างหล่นบ้างนะครับ นี่ฮะดูข้างในนี่สิโอ้ยแต่มันจะมีอะไรนะตรงนี้เรียกว่าอะไร แมลงนี่มันจะเป็นอะไรอะไร แมงวันทองหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจกำลังเกาะที่มะม่วงเนี่ยนะครับเห็นไหม แล้วก็ที่กำลังออกดอกใหม่ๆก็อีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมซูมดูนะครับ นี่นะครับ นี่ฮะ เยอะเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะติดกี่ลูกนะครับแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ พอถ้าออกเยอะๆงี้บางครั้งก็ร่วงบ้างร่วงบ้าง นี่อาจจะเหลือแค่สองอย่างนี้นะครับ เยอะนะครับเนี่ย นะ โอ้ยดูสิฮะ นี่คือมะม่วงพันน้ำดอกไม้นะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้คือลูกมันใหญ่มากแล้วก็เอากระดาษหนังสือพิมพ์มาห่อนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ให้ผิวสวยๆนะครับ นี่นะครับ กำลังออกดอกอีกเยอะเลยนะครับ เราไม่ได้รักษาอะไรเลยนะครับ <laughs> เลี้ยงแบบธรรมบ้านๆนะครับไม่ได้พ่นฉีด ไล่ยามาไล่แมลงไม่ได้อะไรเลยนะครับ เป็นชาวสวนมือใหม่นะครับเราสองคนตายายเข้าสวน นี่นะฮะคนสวนใส่หมวกทำอะไรคะ ทำอะไรเอ่ย
เด็ดกิ่งที่มันตายตายออก
อุ้ย ดูกิ่งนี้สิ เธอไปเด็ดนี่ทำไมอ่ะนี่เหรออ๋อ
ไม่มันนี่แล้วเชื้อรา
นี่นะครับมันขึ้นขาวๆเงี้ยครับคุณผู้ชมครับ
เชื้อรา
ขึ้นขาวๆเงี้ยผมก็ สันนิษฐานว่าเป็นเชื้อราไว้อย่างนั้นเนาะ จะตัดออกทั้งกิ่งเพื่อจะไม่ให้มันลามนะ ไม่รู้ผมจะทำถูกหรือผิด <laughs> นะครับนี่ฮะอันนี้ก็นี่นะแบบนี้เลยนะครับ แม่อันนี้แม่อัดอันนี้กันไปหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวเอาออก
เธอ ทำมาคลี่ออกอย่างนี้บังคับการเจริญเติบโตนะใช้แม็กตรงเนี้ย มาอัดอย่างเงี้ยลูกมันเริ่มใหญ่แต่เรา เดี๋ยวเดี๋ยวลองฉีกหรือแม่ลองมาฉีกตรงนี้ก่อนวางนั่นเถอะ เนี่ยคุณภรรยาผมเขาไปเอาแม็ก กดแทนที่ลูกมันจะได้ใหญ่มันกลับอึดอัดนะครับ เดี๋ยวให้ฉีกออกเลยนะครับ นี่ดูลูกนี้นะแม่มาเรามาดูนี่ที่แม่ เอาอาร์สเตปเปิลไว้นะเห็นไหม ลองแกะแกะอย่าเพิ่งไม่ต้องฉีกขนาดนั้นก็ได้ แกะตรงนั้น เออมันจะเริ่มเบี้ยวไงโอเคลองปล่อยดู นี่ฮะ ผิวเริ่มสวยนะครับ
เดี๋ยวก็เอากิ่งใหม่
คือบางทีเราเราเราห่ออันนี้ลูกรุ่นรุ่นนี้ใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ย ใหญ่ใหญ่มากนะครับนี่ผมส่องแอบส่องนะครับลูกก็จะสวยนี่นะครับนี่ใหญ่มากๆนะครับ อย่างนี้โอเคเลยนะครับ แต่อย่างเมื่อกี้คือเอาสเตปเปอร์ไป ไปเบียดในการเจริญเติบโตของของฝรั่งเอ้ยยีคอจะได้หายเนยตัว <laughs> ของมะม่วง
ม่วง
<laughs> พูดไม่ผิดไม่ใช่ P.Pattaya ครับเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวนี้น่าจะเชื้อรานะครับเนี่ยเนี่ยนะครับกระทู้กันมานะครับนี่เชื้อราคิดว่านะครับ กิ่งนี้เดี๋ยวจะต้องตัดออกไปไม่เสียดายละ ตัดจะต้องตัดออกทั้งทั้งดุนเลย ทั้งชุดเลยดีกว่ามันเป็นเชื้อรา นู่นเอาคีมมาตัดนู่นดีกว่าแม่เอาลองหักดู
อืมอืม
หักเลย ป๊อเออนั่นแหละไป เชื้อราเชื้อรา
มันไม่ติดหรอกเชื่อ
นี่นี่ทางนี้ก็มีเชื้อราแม่นี่ เออทำไมมันขึ้นเชื้อราเนี่ยเนี่ยเนี่ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหักตอนนั้นเดี๋ยวหาอะไรฉีดนี่เนี่ยเชื้อราขึ้นเยอะเลยเนี่ย นี่นี่คือเชื้อราบนหัวนี่คือเชื้อรา นี่นี่นี่คือเชื้อรา ยังไงครับอันนี้ก็ เป็น กระทู้ถามนะครับว่า ถ้าอ่าดอกมะม่วงเป็นเชื้อราเราต้องทำแบบไหนต้องฉีดอะไรนะครับ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยผมก็อุ้ยนะกำลังเป็นนะแม่ รีบหักทำไม เออร่วงหมดละมามาออกมา อันนี้ยังไม่มีเชื้อราขึ้นแดงๆอย่างนี้เราก็เก็บไว้นะครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็คือคุณผู้รู้นะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้นะผมจะเห็นแบบเนี้ยลักษณะนี้นะครับมันเป็นอะไรเอ่ยนะครับ นี่นะครับ เป็นคลิปที่ คำถามแล้วกันนะครับเนาะ เรื่องของมะม่วงในสวนบ้านพี.พัทยานะครับ ชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ P.Pattaya เนาะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับในคลิปเรื่องอื่นๆในสวนบ้านพี.พัทยา สวัสดีนะครับ